Wireless Sport Earphone นะแบบ bluetooth นะครับ มีแบตเตอรี่ในตัว สามารถอยู่ได้ แปดถึงสองร้อยสี่สิบ ชั่วโมง ขอขอดูตัวเครื่องหน่อยว่ามันสวยไหม นี่น่าจะเอาไว้สำหรับคล้องคอแบบเนี้ย ไม่โฟกัส ไม่โฟกัส คู่มือเล็กๆนะครับ จะไปลองกันดีกว่า ตอนนี้ผมอยู่ที่เกาไม้ล้านนาครับ บ้านที่เขาชอบมาถ่ายรูปกันตรงนี้ ตัวหูฟังนี่นะครับ มันสะดวกดีนะ คือเมื่อก่อนผมจะใช้ที่มันมีแจ็คที่ต้องเสียบกับมือถือนะตัวแจ็คเนี่ยมันชอบขาดต่อ bluetooth ปุ๊บมันไม่มีสายมันก็สะดวกออกวิ่งหรืออะไรเงี้ย เครื่องเนี้ยมันสามารถเป็น small talk ได้ด้วยนะ เวลามีคนโทรเข้าเนี่ยเราก็สามารถกดปุ๊บรับสายได้ด้วยนะ กดที่เดียวกับปุ่มเปิดปิดเลย แล้วเพลงเนี่ยดังใช้ได้เลยนะครับ เราสามารถเพิ่มลดเสียงได้ตรงนี้ได้ด้วยนะฮะ ถือว่าโอเคนะสะดวกดี พอใส่ปุ๊บเสียงรอบข้างหายไปเลยนะ ก็ไม่ถึงกับหายมากนะ เดี๋ยวผมหาเพื่อนๆที่เขาชอบวิ่ง เดี๋ยวให้เขาลองใส่ดูดีกว่านะ เขาจะได้ประเมินว่ามันโอเคมัน work ไหมนะฮะเนาะก่อนที่เราจะไปหานักวิ่งมาทดลองอ่านในกล่องดูดีกว่าว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง เป็นระบบ เอช ดี คงไม่ใช่วิดีโอนะครับ คงจะเป็นเหมือนแบบเสียง surround เสียงแบบ เอช ดี อะไรเงี้ยฮะ เป็น bluetooth สี่จุดหนึ่ง อีกอย่างนึงก็คือเป็นมาตรฐาน ไอ พี เอ็กซ์ เซเว่น น่าจะกันน้ำกันฝุ่นนะฮะ ผมเคยได้ยินแต่ ไอ พี เก้าหก นะ อันนี้ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด นะ สิบกับเจ็ด คนที่เขาส่งมาเขาบอกว่ากันน้ำล้างมือ เวลาเราล้างมือ ล้างมือเสร็จปุ๊บเอามาแตะ น่าจะประมาณนั้น ภารกิจนี้เดี๋ยวเราจะไปหานักออกกำลังกาย มาลองใช้หูฟังนี้แล้วก็ เล่าประสบการณ์ให้เราฟังกัน ในตอนนี้ผมก็อยู่ที่ นิมมานเหมินนะครับ พร้อมกับหูฟังตัวนี้ด้วย คือตอนนี้ผมลองเปิดเพลงในฐานะที่ผมเป็นคนที่ฟังเพลงไม่ได้เป็นคนที่เอาไปออกกำลังกายเนี่ย ผมรู้สึกว่าเสียงมันดี ในมุมมองของผมเป็นคน เอาใช้สำหรับการฟังเพลง นุ่มได้ฟังเสียงที่เราไม่ได้ยินนะครับ ซึ่งมันทำให้เพลงเพราะขึ้นตัวนี้ทำได้ดีใส่สบายนะครับ ผมว่าไม่ปวดหู แค่กดตัวนี้ก็สามารถปิดเสียงพอดเสียงหรือว่ารับโทรศัพท์ได้เลยนะครับ ง่ายมากๆเลยนะฮะ ตัวกดเปิดปิดนะครับสัญลักษณ์ที่บอกว่าเปิดเครื่องหรือไม่เปิดเครื่องเรากดปุ๊บเนี่ยไฟมันอยู่ข้างล่าง อ่าเห็นไหมอันนี้คือเปิดแล้วนะครับ เชื่อมต่อกับมือถือ หรือว่าคอมพิวเตอร์ของเราได้เลยนะครับ เอาไว้ฟังได้เลย ถ้าปิดก็กดค้างไว้อีกครั้งหนึ่งมันจะขึ้นสีแดง นี่หมดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปลองให้คนที่เขาชอบออกกำลังกายนะครับสาวสวยหนึ่งเนี่ยไปลอง feeling เขาดูว่าน่าใช้ไหมนะครับสำหรับไอ้ตัวนี้ไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะอีฟก็จะมารีวิวนะคะ หูฟังที่อีฟได้ทดลองใช้แล้วอีฟรู้สึกว่ามันโอเคนะคะ